สวัสดีครับ นี่ก็คือคลิป บรรยากาศใต้สะพานนะฮะเดินลงมา อยู่แถวใต้สะพานนะทุกคน เนี่ยน้ำขึ้นนะครับ น้ำก็ไหลเชี่ยวเอาการเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีพวกซากต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไหลมา เขาบอกว่ามันเป็นที่มันขึ้นอ่ะฝนตกฝนที่เชียงใหม่ไม่ตกก็จริงนะครับแต่ มันจะตกแถวประมาณแบบเขาที่เชียงดาวอะไรเงี้ยฮะ แล้วมันก็ไหลลงมาทางเนี้ยนะครับ ถ้าฝนตกทางโน้นนะฮะก็คือมันจะไหลแน่นอนนะฮะมันจะไหลผ่านมาทางนี้นะครับเขาบอก แต่ ถ้าตกที่ฝางตกแถวฝางอะไรแถวนั้นนะมันจะไหลไปโน่นเลย แม่จันนะฮะลงโน่นเลยนะฮะเชียงรายแม่น้ำโขงไปโน่นเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศใต้สะพานนะฮะมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ สะพานนี้ถ้าจะสร้างมา นานแล้วมั้งเนี่ย ลุงรู้ไหมเขาสร้างมากี่ปีแล้วลุงสะพานเนี่ย ถึง30 ปีไหม ไม่ถึง แต่ก็เหมือนแบบสร้างมานานแล้วเนาะ น่าจะไม่ถึง30 ปีนะลุงเขาบอก น้ำวันนี้ไหลเชี่ยวกว่าเมื่อวานนะทุกคน เมื่อวานก็ ผมยืนดูบนข้างบนนะฮะ ยืนดูข้างบนก็ ไอ้นี่อยู่ ไหลธรรมดาแต่พอมาวันนี้นะฮะฝนตกเมื่อคืนนะแต่ตกไม่หนักนะครับสงสัย ตกหนักที่อื่นนะฮะ ตกหนักที่อื่นก็คือ มันจะไหลมาประมาณนี้ แล้วก็ไหลแรงขึ้นนะเช้าวันนี้นะฮะ นี่คือเป็นบรรยากาศใต้สะพานนะครับที่มาถ่าย ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศริมตลิ่งโดยแท้นะครับ นี่ก็เป็นเรือนะฮะเป็นเรือไทยประดิษฐ์นะฮะ ทำจาก ถัง เขาเรียกว่าถังอะไรถังน้ำถังแดงถังใหญ่ๆอ่ะ นะฮะ เนี่ยมันพายไปด้วยเหรอ ก็น่าจะได้เนาะเขาก็ใช้กัน เนี่ยหัวแหลมๆอะไรเงี้ยเรือไทยประดิษฐ์ฮะ <laughs> เรือภูมิปัญญาไทยนะครับทุกคน แล้วฝั่งนู้นก็คือจะมีคนนั่งตกด้วยนะครับแต่เมื่อกี้คุยกับเขาเขาบอกว่า ปลาฝั่งโน้นน่าจะเยอะกว่านะฮะแต่มันไม่น่านั่งนะฮะทุกคน แต่มันไม่น่านั่งเท่าฝั่งเนี้ยนะครับ เพราะว่าฝั่งโน้นป่ามันจะเยอะนะฮะแล้วก็มีแบบ มียุงนะฮะบางทีมันมีสัตว์เลื้อยคลานอะไรมาบ้างนะฮะ เขาก็แบบกลัวกันนะครับ โอ้โหน้ำ ไหลเชี่ยวนะฮะ สังเกตว่าแบบตรงตอม่อสะพานตรงกลางฮะเสียงน้ำดังกระชอกกระชอกนะฮะ น้ำมันไหลเชี่ยวนะครับ นี่นะก็ พามาให้เห็นถึงบรรยากาศข้างล่างสะพานนะทุกคน นี่ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน อย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ผมอัพแล้วก็ร่วมดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ